We were such a constellation, right? Know you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the raindrops falling. It's cold outside.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมากันในคลิปนะคะ เขาฝากมาบอกว่าเป็นคลิปที่เราทำกันต่อเนื่องมานาน 3 ปีละ3 ปีใช่ประมาณนี้โดยประมาณนะ แต่ว่า เราแค่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาเท่านั้นเอง ซึ่งรูปแบบใหม่ๆในที่นี้ก็แค่หน้าปกคลิปค่ะ <laughs> เปลี่ยน thumbnail เฉยๆนะคะ มันจะได้ดูแปลกตาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ การอัปเดตพลังงานของคนคนนั้น แล้วก็ความในใจต่างๆ นานาที่เราจะ นำเสนอให้กับทุกคนจากการเปิดไพ่นะคะ ดังนั้นแล้วเข้ามาดูได้ทุกราศีเลย เพราะว่าจะเป็นราศีใดๆก็ดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ฝากสักหน่อยหนึ่งมีเทียนหอมขายนะคะเนี่ย wax melt แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบเลย มีกำไลหินด้วย แล้วก็มีไพ่ข้อความขายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะสนับสนุนทางช่องก็สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ หรือกดเข้าไปในโปรไฟล์เราตรงนี้มันก็จะมีช็อปข้างในกดได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะแล้วก็ขอแรงทุกท่านเลย ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับทางช่องเรานะคะ Super Thanks ก็ต้องการ ถ้าไม่รังเกียจให้ได้เลย โอเค มาทีนี้เรามาเข้าเรื่องเราเดือนนะว่า ตอนนี้แล้ว <clears throat> สิ่งที่เขาอยากจะฝากมาบอกเพื่อนๆ มันจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาวันนี้เราก็ <clears throat> จะมาอัปเดตพลังงานของคู่กรณีคุณนะคะว่า ตอนนี้สิ่งที่อยู่ในใจของเขาที่เขาอยากจะฝากมาบอกกับเพื่อนๆ มีอะไรบ้างนะคะ คันหัว <laughs> เมื่อวานเพิ่งสระผมเองนะ มา ก่อนอื่นเลยมาดูกันเลยว่า อะไรที่เป็นสาเหตุทำให้ความสัมพันธ์นี้ ไปต่อลำบากหรือเรียกว่าอุปสรรคนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าอุปสรรคต่อความรักครั้งนี้มันคืออะไรบ้าง อ่ะดูสิ อุปสรรคเวบ ว้าว ความเจ็บปวดในอดีตนะคะ เป็นความเจ็บปวดในอดีตไม่ว่าจะเป็นของคุณหรือของเขาก็ตาม ถ้าเป็นของคุณเอง คุณอาจจะขี้ระแวงหรืออะไรมากไปนะคะ แต่ถ้าเป็นของเขาเขาก็อาจจะกลัวเจ็บก็เป็นไปได้เนาะ หรือก็ เป็นคนในอดีตของกันและกันที่ต่างฝ่ายต่างเคยทำให้กันและกันเจ็บมาแล้ว แล้วขนมิลานี่ก็อยู่ทุกที่เลย <laughs> เนี่ยโอ้ยติดเล็บอีกอะแม่มีอะไรอีกคะอุปสรรค โอ้ <laughs> งานเยอะไม่ค่อยว่าง <laughs> งานเยอะมากเลยนะคะ งั้นมาดูตรงนี้เลยว่างานเยอะจริงหรือเปล่านะ เพราะว่ามันดูไปคนละทิศคนละทางหรืออาจจะเป็นคนเก่าของกันและกัน แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ก็ได้นะคะ แต่พอมาเจอคราวนี้ก็วายอีกฝ่ายหนึ่งงานเยอะเกินประมาณนั้น อ่ะมาดูว่าพลังงานของคู่กรณีคุณแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ มีอะไรบ้างในตอนนี้ โอเคแม่ Six of อ๋อไม่ใช่ Six of <laughs> เดี๋ยว The Lovers Reverse จะมา Six of อะไรเราก็อุ้ย พูดไปเลย <laughs> The Lovers Reverse นะคะ แล้วก็ King of Wands Reverse <laughs> เหนื่อยหรือเปล่า เหนื่อยหรือเปล่า ไม่รู้นะ The Fool Reverse ค่ะ Reverse แล้วก็ The Death Reverse อีกแล้ว โอ้ย เคยคุยกันบ้างปะเนี่ย เพิ่งเจอกัน หรือว่าเป็นคนในอดีตที่ไม่ได้คุยกันมานานมากแล้วคะ แต่ก็ดูอีลุงตุงนั่ง เอ้า Seven of Swords Reverse นะคะ คุณขาดูเหมือนคุณกับเขาจะค่อนข้างรู้จักกัน รู้ไส้รู้พุงพอสมควรอยู่นะนี่ <laughs> เหมือนรู้จักกันมาแล้วนานๆนะ Ace of Cups Reverse นะคะอุ้ยเป็นอะไรคะเนี่ย Reverse ทุกอันเลย เกิดอะไรขึ้น เอานี่ก็ Reverse อีกละ Eight of Pentacles Reverse โอ้ แปลกนะคนคนนี้ นั่น โอ้ Three of Swords Reverse อีก คุณจ๋า ถามตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ก็ตามแต่เคยคุยกันบ้างหรือยังคะไพ่มันแปลกมากเลย อ่ะ แล้วก็ Ace of Wands Reverse Reverse ทุกกอง ทุกใบ มีอันนี้อันเดียวที่มาปกติแล้วรู้ไหมไพ่อะไร อันนี้นะเราจะบอกว่ามีอยู่สองกรณี ถ้าไม่ใช่คนเก่าที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือรู้จักกันมาเด็กๆแล้ว อาจจะไม่ใช่คนเก่าหรอกแต่ว่า รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็ปิ๊งปังกันตอนนี้ ถ้าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ของคุณแต่ ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างที่กล่าวมา แล้วคุณมีความเชื่อเรื่อง soulmate อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ Six of Cups upright แต่เราจะเทใจไปที่ รู้จักกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมากกว่า แล้วก็มีความผูกพันกันพอสมควรเราถึงได้บอกไงว่า แลดูมันจะรู้ไส้รู้พุงกันเยอะมากเลยนะคะอ่ะนะตอนนี้เลยนะคุณนะ ไม่ว่าจะได้คุยกันหรือไม่ก็ตาม หรือจะได้เริ่มต้นคุยกันเริ่มความสัมพันธ์หรือไม่ก็ตามนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะ เขาจำคุณได้ <laughs> ถ้าเคยเป็นเพื่อนกันตอนอนุบาลนะ เหมือนเราอ่ะเราไปเจอคนคนหนึ่งตอน ที่เจอกันทีแรกเราอายุ12แล้วมาเจอกันตอนเนี้ย แก่เท่ากันแล้วอ่ะมาเจอตอนเนี้ยเลยตอนเนี้ย แล้วเขาก็จำเราได้ อันนี้อาจจะเป็นอย่างนี้นะ แต่เราไม่ใช่คู่กรณีแล้วนะ เราพูดถึงเพื่อนเก่า <laughs> คือเห็นหน้าปุ๊บ อ้าวไทนี่ อะไรอย่างเงี้ยจำได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะคุณ หรือว่าเราจะบอกอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้ามันไม่ตรงกับอะไรเลยอะความเป็นไปได้สูงๆเลยที่คุณกดเข้ามาดูคลิปนี้ ความเป็นไปได้สูงๆมากๆเลย คุณจะได้พบเจอกับบุคคลคนหนึ่งที่คุณเคยรู้จักกันมาก่อนในอดีต อันนี้เป็นไปได้นะ เพราะเท่าที่ดูมันยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วไพ่ก็ขึ้นมาเรื่องที่แบบ เป็นอดีตเยอะมาก น่าจะเคยรู้จักกันในอดีตเนาะอะพลังงานตอนนี้บอกอะไรมากไม่ได้เลยเพิ่งกลับหัวกลับหางทุกอย่างเลยนะคุณนะ เราก็เลยไม่รู้จะอ่านอะไรให้ จริงๆนะ แต่ เราอ่านเผื่ออนาคตก็ได้ใช่ไหม เผื่อไว้อะตอนนี้เลยนะคะ พลังงานเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเราไปดึงพลังงานใครมา เราก็ไม่รู้ว่าคุณ <laughs> สมาธิของคุณตอนดูคลิปเนี่ย คุณนึกไปถึงอะไรด้วยเช่นกัน หรือ จักรวาลอาจจะอยากบอกกับคุณว่า สิ่งที่คุณจะได้พบได้เจอต่อไปคือคนในอดีตที่อยู่ๆก็ โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะคุณ สูงมากๆเลยละ อ่ะ พลังงานตอนนี้บอกไม่ได้ บอกได้แค่ว่าเป็นคนในอดีตที่ความสัมพันธ์มันดูเหมือนจะไม่ได้เริ่มต้นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวหรอก อาจจะยังไม่เคยเริ่มต้นด้วยซ้ำเผลอๆ แต่รู้จักกันมาแล้ว แล้วพอเติบโตขึ้นมามาเจอกันอีกครั้ง โป๊เชะ <laughs> โป๊เชะคืออะไรรู้ไหม การเริ่มต้นใหม่มันจะเกิดขึ้นไง เพราะฉะนั้นแล้วไพ่ทุกใบตรงนี้เราจะอ่าน แบบ upright ปกติให้นะคะเนาะ เพราะอย่างที่บอกไปนั่นแหละมันพิสูจน์แล้วว่ากองเนี้ยพลังงานคลิปวันเนี้ย ถ้าคุณยังไม่ได้เจอกับคนเก่าที่คุณเคยรู้จัก คุณจะได้เจอ แต่ถ้าคุณเจอแล้วเดี๋ยวเราจะอ่านให้ตามนี้เลยเนาะ อ่ะแม่อย่างแรกเลยสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดอะไรอะไรขึ้นก็ตามในอดีตเนาะ <laughs> แต่ว่าเวลาที่เขาได้ใช้กับคุณเนี่ย หรือที่เขาต้องการจะได้ใช้ร่วมกับคุณเนี่ย มันน่าจะโอเคเลยล่ะนาน ลืมเรื่องเจ็บปวดไปซะนะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้เริ่มเพราะเขายุ่งกับงานอยู่นะ แล้วก็เขาอ่ะคิดถึงสิ่งต่างๆนานาเลยว่า ตัวเขาเองอ่ะจะทำให้มันกลับมา เป็นความสุขสันต์ระหว่างเราได้อย่างไร อันนี้รวมไปถึงแฟนเก่าด้วยก็ได้นะคะนะ เราคิดว่านะคนคนนี้เผลอๆคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเพิ่งเลิกกับแฟนมา ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะเป็นไปได้เลย พอดูเหมือนตอนนี้พลังงานของคนคนนี้เขากำลังพยายามทำงานอย่างหนักเลยเพื่อที่จะ move on จากสิ่งที่มันแย่ๆที่เกิดขึ้น เราคิดว่าไม่น่าเกี่ยวคุณด้วยซ้ำเนาะอ่ะแม่อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะอ่านให้แบบปกตินะคะ เพราะว่ามันดูยังไม่ได้เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เอ้า <laughs> อ่ะแม่ไม่ต้องให้เห็นหน้าไพ่เราเห็นไปแล้วรอบนึง โอเค ความสัมพันธ์นี้นะ มันดูจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งด้วย แล้วมันก็แปลกๆอยู่อย่างหนึ่งคือ มันมีความรู้สึกว่าพอเห็นกันอีกครั้งหนึ่งหรือเพิ่งเห็นกัน แต่ว่ามันเหมือนกับมีความผูกพันแล้วก็รู้จักกันมานานมากๆ มันคลิก คลิกจนทำให้เขารู้สึกประหลาดใจนะคะ เอาไปปรับปรุงเอาเองนะคะ สมมุติว่าอาจจะไม่ใช่คนที่คุณเคยรู้จักเลย แล้วมาเจอกันอย่างที่เราบอกไปอาจจะเป็นพลังงานของ Divine Counterpart หรือว่า Soul Connection ก็เป็นไปได้เนาะ เอาเป็นว่าคนคนนี้เขาเห็นคุณวินาทีแรกเขาจำคุณได้เลย แล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ <coughs> ไม่เหมือนกับสิ่งต่างๆที่เขาเคยพบเจอมา ตัวคุณเนี่ยช่วยดึง <coughs> เดี๋ยวเสียงหาย ตัวคุณช่วยดึงเอาสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งดีๆในตัวเขาออกมาเยอะมากเลยค่ะ คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นผู้นำ เป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มี passion มากขึ้น ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสุขุมรอบคอบมากขึ้น และมีความมั่นคงมากขึ้น อันนี้ในอนาคตนะ ถ้าจะได้เจอเนาะ อ่ะต่อเลยลูก อ่ะ คุณรู้ไหมว่าตัวเขาเองเนี่ยนะ เขามีความพร้อมมากๆเลยที่จะเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณ ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าหนทางข้างหน้ามันจะน่ากลัว หรือดูลึกลับซับซ้อนแค่ไหน แต่ได้พบเจอคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี แล้วเขาก็จะยอมปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดทั้งหมดที่เขาได้รับมาในอดีต และเขาก็มีเชื่อมั่น เขามีความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณกับเขาอยู่ด้วยว่ามันจะต้องดี สาธุ99 999 ขอให้เจอนะคะ จริงๆไพ่ออกมาดีทุกอันเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะดีทุกอัน แต่ที่เขากลับหัวกลับหาง จนกระทั่งเจอใบสุดท้ายเนี่ย เรารู้เลยว่ามันยังไม่ได้เริ่มเป็นเรื่องเป็นราว ถ้ายังไม่ได้เจอนะ เดี๋ยวจะได้เจอนะคะ มาจ้าเธอ แล้วก็ในที่สุดตัวเขาเองนะคะ เขามีความพร้อมมากเลยที่เขาจะเดินจากมาจากอดีต ปล่อยให้อดีตอันขมขื่นที่ความรัก มันไม่สมหวังสักเท่าไหร่ ให้มันผ่านไปนะคะ แล้วก็ทิ้งให้ผู้คนหรือสถานการณ์ต่างๆที่มันเป็น toxic ต่อชีวิตของเขาไว้ข้างหลัง ส่วนตัวเขาก็จะเดินไปข้างหน้า หาพื้นที่ที่ดีให้กับตัวเองต่อๆไป เลิศ จริงนะคุณนะ คุณอาจจะได้เจอพ่อไม่แม่ไม้นะคะ ความเป็นไปได้เนาะมาต่อเลย โอเค แต่อันนี้เราขออนุญาต ก็อ่านไปตรงๆนั่นแหละ ตามตัวเลย เขาจะมีนิสัยเสียๆอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือเขาชอบโกหกตัวเอง เขาชอบใส่หน้ากาก เขาไม่ค่อยอยากให้คนอื่นรู้ว่าเขาคิดอะไรหรือรู้สึกยังไง แต่ถามว่ามันเป็นเรื่องแย่ไหม เอาเท่าที่เราอ่านดูเนาะ เราคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่ แต่มันจะเป็นเหมือนไวท์ไลน์ที่แบบ การโกหกเพื่อรักษาความรู้สึกคนอื่น หรือ อาจจะเป็นการที่พูดในสิ่งที่เขาคิดว่าคนอื่นอยากจะได้ฟัง เอาง่ายๆภาษาบ้านๆจะได้ไม่เข้าใจยากคือ ถนอมน้ำใจคนอื่นมากเกินไปจนตัวเขาเองดูเป็นคนที่สวมหน้ากากตลอดเวลานะคะ อาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองไม่อยากทำเช่น อันนี้มัน pop up ขึ้นมาในหัวสมองเราเพราะว่าคู่กรณีเราตอนอายุ 12 เขาถูกบังคับให้แต่งงานกับสาวที่เขาไม่ได้อยากแต่งนะคะ แล้วเขาก็ไม่มีความสุขกับความรักเลย แต่ว่าดีขึ้นหน่อยตอนมีลูก แต่เขาก็ไม่เคยแสดงออกนะ เขาเล่าให้เราฟัง เพราะฉะนั้นอาจจะกรณีคล้ายๆกันนี้ก็ได้แบบ อะไรก็ตามที่มันไม่ได้มีความสุข แต่ก็ยังทนฝืนไปเพื่อให้คนอื่นมีความสุข อันนี้คือนิสัยเสียๆของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากมีความสุขมากขึ้น เขาจะต้องหัดปฏิเสธคนให้เป็น มา Ace of Cups เขามีความรู้สึก รักคุณ มากๆเลย แล้วมันก็เป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นมาได้ยังไงนะคะ ความรักประเภทนี้ไม่รู้เลยว่ามันโผล่มาได้ยังไง แต่สิ่งที่เขารู้ก็คือเขาอยากให้คุณมีความสุข ถึงแม้ว่าความสุขเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เป็นเขาที่สร้างให้ อาจจะเป็นคุณกับคนอื่นก็ได้นะคะ สาธุคุณค่ะ เราอยากให้คุณเจอคนคนนี้มากเลย เราว่าเขาเป็นคนน่ารักมากเลย เราชอบพลังงานเขานะ แล้วเราก็อยากให้มันเกิดขึ้นกับเราบ้าง <laughs> อ่ะเขาก็พร้อมอีกแล้ว มีแต่ความพร้อมเห็นปะพร้อมเยอะมากเลย เขาพร้อมมากๆเลยสำหรับการที่จะเริ่มต้นทำอะไรให้มันเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น มีความอ่อนโยน แล้วก็ใส่ความรู้สึกลงไปมากๆ ให้คนอื่นๆเห็น หมายถึงคุณเนี่ยแหละคนอื่นๆ ได้เห็นว่าความรู้สึกที่เขามีมันมีอยู่จริง เพราะตัวเขาเองเขาไม่เคยเจอความสัมพันธ์แบบนี้มาก่อนเลย นะคะ เขาอะอยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตมากๆ <laughs> สาธุขอให้ทุกคนได้เจอนะคะ ไม่ว่าใครก็ตาม สาธุ999ต่อ รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้อ่านนะคะ คุณคะเขาอยากให้คุณรู้ว่าหัวใจของเขามันพังพินาศมาก่อนที่เขาจะเจอคุณแล้วนะ แล้วตอนที่เจอกันเนี่ยมันก็ยังพังอยู่ แต่ว่าไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ย จากคุณเลย คุณเลยค่ะ มันไปกระตุ้นให้เขา รู้สึกอยู่สองอย่าง คือ ถ้าคุณดูเป็นทรงคนที่แบบน่าจะพร้อมทำร้ายเขาได้ทุกเมื่อ เขาก็รู้สึกว่ามันไปกระตุ้นให้มันเจ็บกว่าเก่า แต่ถ้าคุณเป็นคนเหมือนที่เขารู้สึกทั้งหมดที่ผ่านมาคือ เห็นคุณเป็นคู่รักในอนาคตที่สามารถมีความมั่นคงต่อกันได้เนี่ย คุณก็ช่วยไปเยียวยาเขาด้วยนะคะ ไปเป็นอย่างสองนะ อย่าเป็นอย่างแรก เราอะชอบเป็นแบบแรก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิด หนุ่มๆที่เราชอบถึงคิดว่าเราน่าจะหักอกเขานะคะ งงมาก <laughs> อ่ะแม่คุณเป็นคนปลุกให้เขาตื่นขึ้นมารับรู้สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้นะคะว่า ไอ้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีมันมีอยู่จริง นะ แล้วก็ให้รับรู้ถึงจิตวิญญาณของตัวเองด้วยว่าลึกๆข้างในตัวเขาเองเขาต้องการอะไร และเขาจำเป็นจะต้องเดินไปทางไหนเพื่อให้ ชีวิตและจิตวิญญาณของเขาไปอยู่ในจุดที่มีความสุขมากกว่านี้ และนั่นมันก็เป็นจุดที่ทำให้เขารู้ตัวว่า โอเค เขาอะอยากได้คุณมากๆนะคะ เขาต้องการคุณมาก ใช้คำว่าอยากได้มันดูแปลกๆไหมอะมีคนทักมาหลายคนเลย มันอยากได้แบบไหนคะคุณไทนี่เฮ้ยมันแปลกๆจริงนะเอาใช้คำว่าเขาต้องการคุณมากๆดีกว่าเนาะมันจะได้แบบดูไม่ประหลาด <laughs> อันมาทีนี้มาดูนะคะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้าง มันไม่มีใครไม่อยากได้ความรักที่ดีหรอกค่ะ อยากได้ทุกคนนั่นแหละ แต่เวลาอยากได้กันแล้วมันต้องเปิดอกคุยกันเนาะ มาดูซิ ว่าไพ่จะแนะอะไรบ้าง โอเค เขาบอกให้คุณนะ คุณนะจ๊ะที่รักที่ดูอยู่ทุกคนเลยตอนนี้ ถ้าคุณอยากให้สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะ ไปเดินออกจากความสัมพันธ์อัน toxic ที่คุณมีอยู่ซะนะ ถ้าคุณไม่กล้าเดินออกมา ก็เท่านั้นเลย แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณยังไม่มีความสัมพันธ์กับใครคุณโสด แต่คนที่คุณชอบ อาจจะมีพฤติกรรมที่ toxic เดินออกมาค่ะ อย่ารอเสียเวลานะ เอาแม่ เว็บ extreme อ่ะ ไม่รู้เขาจะบอกว่าให้ทำตัว extreme สุดๆไปเลย หรือว่าอย่าทำตัวสุดๆไปเลยนะ เราขออันนี้ก่อน อ่ะ สุดๆไปเลยได้ กล้าได้กล้าเสีย กล้าตัดใครที่เขาไม่จำเป็นต่อชีวิตออกไปนะคะ แล้วก็ตรงไปตรงมานะ harsh ไปตามนั้นเอาอีกใบแล้วกันลืมเมื่อกี้หมดแต่นั่งคิดนั่นนี่ <laughs> แล้วก็ไปหาอะไรสนุกสนุกทำนะคะปลอดโปร่งกว่านี้ คุณขา ไพ่แนะนำทั้งหมดเนี่ย <coughs> เขาไม่ได้นำเกี่ยวกับคนคนนี้นะ คนคนนี้คือจะโผล่มาใหม่กิ๊กเลย อาจจะเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแต่จะโผล่มาใหม่กิ๊กในเรื่องความรักนะ <coughs> แต่3ใบที่แนะนำเนี่ยคือ current situation ก็คือคนปัจจุบัน ที่อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วหรืออะไรก็ตามแต่เขาบอกให้คุณ เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นให้ได้แล้วก็เดินต่อไปไปพักผ่อนปลดปล่อยให้สมอง ดีกว่านี้นะคะอ่ะทีนี้ก็อีกไพ่ใบหนึ่ง ที่กองที่สำรับนี้มี13ใบแต่ว่าขอใบเดียวนะคะ ปังๆใบเดียวเลยมา เสียงเราก็หายไปนะเมื่อกี้อ้าวมาดูซิ ไพ่บอกให้เชื่อเซนส์ตัวเองนะคะ เซนส์บอกอะไรก็เชื่อไปตามนั้นนะ อย่าไปดื้อ จริงๆเราก็มีนะเซนส์บอกเราแบบถอยออกมาเหอะมันมีคนที่ดีๆเยอะแยะเลย แล้วเราอ่ะไม่รู้เป็นอะไรนะชีวิตเราดึงดูดแต่นักบินนักบินนักบิน อาชีพอื่นแทบจะไม่มีเลยนักบินพาณิชย์ นักบินเป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยมีซ้ำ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 อยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วรู้ไหมอะไรมันเหมือนถูกคำสาปนะพ่อเราสมัยหนุ่มสมัยหนุ่มๆพ่อเราเป็นนักบินนะคะคุณเป็นนักบินกองทัพอากาศนะคะอย่างเท่เจ้าชู้โคตร แล้วพ่อเราก็โคตรกลัวเลยบอกเราเสมอว่าอย่าไปเอาผัวนักบินนะลูก <laughs> แล้วเป็นไงคะบอกลูกปุ๊บมีหนุ่มนักบินโผล่มาจีบเลยทั้งชีวิต เฮ้ยคนแล้วคนเล่าก็นักบินเดี๋ยวก็นักบินเดี๋ยวก็นักบินอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วคุณขา อย่างที่เราบอกว่าเราก็มีเซนส์ของเราเหมือนกันว่าคนไหนใช่หรือไม่ใช่ให้เอาตัวออกมาหรือเอาเข้าไปอะไรเงี้ย เราก็ดื้อ ถ้าคุณดื้อเราก็ไม่ต่างกันหรอกเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เอาใจช่วยนะขอได้พบเจอบุคคลดีๆอย่างนี้ ไวๆแล้วก็ลงเอยกันไวๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกับการมานั่งดูดวงแต่ว่ามาดูเหอะเนาะ เพิ่มยอดวิวนะคะโอเคเพื่อนๆประมาณนี้ละค่ะแล้วยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนทางช่องเท่าที่คุณจะสามารถทำได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย วันนี้ Tati Tarot มีสินค้ามานำเสนอค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรหอมๆนะคะอย่างเทียนหอมอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เราก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้เป็น wax melt นะคะ wax melt มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายแบบมากเลยนี่ก็ใช่แล้วก็ อันนี้ด้วยจะมาในรูปแบบเหมือนช็อกโกแลตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะมีเยอะมากมายเลยแล้วก็อันนี้อีกเป็น wax melt มีเยอะหลายกลิ่นนะคะ แต่ละคอลเลกชันมีอยู่ประมาณ 8-9 กลิ่น แล้วก็ อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความจากจักรวาลนะคะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณเนาะ อันนี้นะคะสามารถเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้ด้วยนะ จุดไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความให้กำลังใจต่างๆ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเทียนหอม The Fortune เขาจะมีสีซ่อนอยู่ข้างใน จุดไปจุดมาจะมีสีต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกไปคือ สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องดีๆ สีแดง ความรักแท้ก็เริ่มจะเข้ามา แล้วก็สีดำนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอยากได้มาซื้อไป มันก็จะเป็นเทียนเสี่ยงทายแหละ อย่างที่บอกจุดเราก็จะมีสีให้เลือกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนสำหรับราศีต่างๆ มีครบทั้ง 12 ราศีนะคะ พร้อมหินบำบัดข้างในด้วยนะ มีครบเลย อันนี้เป็น เทียนหอมซ่อนข้อความเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ เป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ pick a card อะค่ะ แต่จะไม่ได้เป็นเทียนหอมในรูปแบบที่ว่า เราเลือกข้อความเราส่งไปให้คนนู้นคนนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เหมือน pick a card เลยว่าที่คุณจุดไปเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ส่วนอันนี้เทียนหอมบอกรักนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในแป๊บหนึ่ง เนี่ยจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ เป็นเทียนหอมบอกรัก เพราะว่าข้างในเขาจุดไปแป๊บหนึ่งจะมีข้อความบอกรักขึ้นมาให้ ข้อความเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเรียบร้อย แต่รับรองว่าเป็นข้อความจริงๆนะ สำหรับอันนี้ใครที่ชอบข้อความซุกซนซุกซนหน่อย เทียนหอมสีดำนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับสาวๆซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าหนุ่มๆซื้อไปจุดเองก็ได้กลิ่นหอมมาก ข้อความมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ยเลือกได้จะเป็นข้อความที่ซุกซนซุกซนหน่อย อันนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากซื้อให้สาวๆหรือสาวๆซื้อไปจุดเอง หรือแม้แต่กระทั่งซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อนก็ได้อีกนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มีอีกมากมายหลายแบบเลยใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆ